สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ช่วงนี้มีรถมาลงเยอะจริงๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Neo Nissan sunny neo นะครับ รถปี สองพันสอง เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ สภาพพร้อมใช้งานน้ำมันล้วนนะครับ ระบบไฟฟ้าแล้วเนี่ยครับ ภายในสวยงามมาชมด้านนอกกันก่อนนะครับ อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ เปิดมาที่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครอยู่ใกล้สนใจรีบโทรเจรจานะครับ เน้นว่าต้องอยู่ใกล้นะครับ ช่วงนี้ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ Neo Club Thailand หรือใน YouTube มีคนมารีวิวนะครับ ลองไปศึกษาข้อดีข้อเด่นได้นะครับ แล้วก็มีข้อด้อยด้วยนะครับ เขาก็แจ้งละเอียด วิธีการซ่อมบำรุงดูแลก็มีนะครับ ก็ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครชอบรุ่นไหนก็หาความรู้ได้เลย คันนี้สภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็สวยครับ เนียนเลยแหละ ต้องฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่หารถในราคาที่ย่อมเยาไว้ใช้งานนะครับ ในส่วนของ Neo ก็นิสสันสภาพภายในเขาจะสวยงามอยู่แล้วครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าชอบหรือเปล่าแบบนี้สภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ตรวจสอบได้จากรูปที่เขาส่งมาให้ดูก็ชัดอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ อยู่ใกล้นะครับ ไปทดลองขับได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวของ Neo ครับ เข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นี่นะครับ สภาพแบบนี้ สนใจอย่างไร ติดต่อไปนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ